วันพรุ่งนี้ก็จะเปิดเรียนกันอย่างเป็นทางการนะคะก็คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเปิดเรียนแบบ 100% พร้อมกันทั่วประเทศไทยค่ะซึ่งโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลเพื่อเตรียมพร้อมรับเปิดเทอมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ โดยที่ห้องประชุมอาคารโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร นายวิชัยศรีนวกุล ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร พร้อมด้วยนางสาววิรวีขาวชัยมหา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 ตัวแทนครูผู้ปกครอง ตัวแทนชุมชน ผู้แทนศิษย์เก่า และผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือก่อนเปิดภาคเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยทางด้านนายวิชัยศรีนวกุลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเปิดเผยว่าตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช 2546 และพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช 2547 กำหนดให้ต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่กำกับและส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษามีส่วนร่วมในการทำนโยบายแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาตลอดจนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานและความต้องการของนักเรียนในชุมชนและท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากรจึงได้พิจารณาโครงการและกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษามีมติเห็นชอบให้นำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 พัฒนาการศึกษาตามระเบียบค่ะ ทั้งนี้นะคะโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากรสำนักการศึกษาสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมาจึงได้ประกาศให้ใช้มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาและค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปี 2565 โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทั้งบุคลากรทุกคนในโรงเรียนผู้ปกครองและประชาชนในชุมชนให้เหมาะสมและสอดคล้องกันเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษากันต่อไปค่ะ